สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาทำแลบเรื่องเกี่ยวกับสมดุลเคมีนะก็คือแลบที่สิบของเราก็คือปฏิกิริยาผันกลับและสมดุลเคมีนะคะก็จะมีการทดลองทั้งหมดเนี่ย สองตอนโดยตอนที่หนึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสามตอนสอง สามตอนย่อยก็คือกอไก่ขอไข่คอควายนะคะกอไก่เนี่ยก็คือให้ดูเกี่ยวกับการเปลี่ยนทิศสมดุล นะโดยผลของความเข้มข้นนะโดยจะมีผลของตัวกอไก่ก็คือผลเคมีของโครเมตแล้วก็ไดโครเมตไอออนนะคะะเพราะฉะนั้นเราจะทำตามขั้นตอนนี้ไปเลยข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้เอาอันนี้มาหนึ่งมิลลิลิตร นะใส่หลอดทดลองสังเกตสีก็คือหนึ่งโมลาร์โพแทสเซียมโครเมตก็คือตัวนี้ นะคะตอนนี้จะมีสารอาจารย์ก็เตรียมใส่ให้แล้วนะคะโครเมตก็คือ เค สอง ซี อาร์ โอ สี่ นะคะอ่ะใส่มาหนึ่งมิลลิลิตร ตัวนี้หลอดของอาจารย์เนี่ย วันนี้เราไม่ได้เน้นปริมาณมากนะคะก็จะใช้หลอดทดลอง อ่าที่มีปริมาณ อยู่แล้วนะคะอ่าใส่หลอดทดลอง อ้าวสังเกตสี ของโครเมต นะจะมีสีอะไรนะสีเหลืองใช่ไหมคะอ่าพอสีเหลืองปุ๊บก็บันทึกผลลงไปว่าโครเมตเนี่ยมันมีสีเหลืองนะอ่าก็คืออยู่ในสมการรูปนี้นะคะ จากนั้นข้อที่สองเนี่ยหยดซัลฟูริก ห้าหยดลงในสารละลายหลอดที่หนึ่งอ่าซัลฟูริกก็คือตัวนี้ เอช สอง เอส โอ สี่ ซัลฟูริกหกโมลาร์นะคะใส่ลงไปห้าหยดอ่าเดี๋ยวเราดูสีของหลอดแรกนะดูตรงนี้นะคะ เราจะใส่ไปห้าหยดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหม เป็นไงคะสีเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นสีอะไร สีส้มนะเพราะนั้นโครเมตเป็นสีส้มพอใส่ กรดลงไปเป็นสีอะไรคะเอ้ยตอนแรกโครเมตเฉยๆเป็นสีเหลืองใส่กรดลงไป นะกลายเป็นสีส้มอ่านี่คือข้อสองข้อสามเขาบอกว่าจากนั้นจดหยดหกโมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปทีละหยดนะคะอ่านี้หกโมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ขวดนี้อ่าเราก็มาที่ขวดนี้หกโมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ หยดลงไป กี่หยด ทีละหยดอ่า หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนไหม อ่ะเขย่าไปด้วยดิ ยังไงมันเริ่มกลับมาไหม เป็นไงคะ กลับมาเป็นสีอะไร อ่าสีอะไรเหมือนเดิม สีเหลืองเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเกิดสมดุลกันระหว่างโครเมตนะคะกับโครเมตไอออนนะคะโครเมต to ไอออนนะคะเพราะว่าเราเติมเบสลงไปเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตอนที่หนึ่งก็บันทึกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะจากนั้นเออข้อที่สี่อ่าใส่กรดลงไปอีกสมมุติเราใส่กรดกลับไปอีก ใส่ลงไปอีกกี่หยด ห้าหยดอ่า เห็นไหมพอใส่กรดลงไปปุ๊บ มันก็เป็นสีอะไรกลับมาเป็นสีอะไร สีส้มอีกอะเห็นปะนะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถเขาเรียกว่ามันมีสมดุล นะคะสมดุลของตัวไอออนไอออนร่วมในในสมการของมันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของกรดกับเบสนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนสีระหว่างสีส้มสีเหลืองอันนี้คือข้อกอไก่บันทึกผลลงไป อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกอไก่นะคะ โอเคต่อไปนะคะเป็นตอนที่ขอไข่ก็คือเป็นสมดุลเคมีของไอออนไทโอไซยาเนตนะคะวิธีการทดลองนะคะเราก็ตวงหนึ่งโมลาร์ นะเดี๋ยวอาจารย์หาสารก่อน อ่าเอาตัวนี้นะคะนี่นี่นี่ค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ อ่าหนึ่งโมลาร์เฟอริกไนเตรตนะคะเขาบอกว่าให้เอามาใส่บีกเกอร์หนึ่งร้อย นะเอามาเท่าไหร่หนึ่งมิลลิลิตร อ่าหนึ่งมิลลิลิตรใส่เข้าไปนี่หนึ่งมิลลิลิตรผสมกับ นี่ตัวนี้นะคะอีกหนึ่งมิลลิลิตร อ่าใส่เข้าไปผสมเข้าไป ลงในบีกเกอร์ร้อยแล้วก็เติมน้ำกลั่นจนมีปริมาตรเป็นห้าสิบมิลลิลิตร น้ำกลั่นเดี๋ยวนะคะ หยิบน้ำกลั่นให้นิดนึงค่ะน้ำกลั่น โอ้ อ่า นะเติมจนมีปริมาตรเป็นห้าสิบ โอเคประมาณห้าสิบนะ อ่าโอเคจากนั้นเนี่ย นะแล้วก็แบ่งอันนี้ออกเป็นทั้งหมดเจ็ดหลอดหลอดละ อ่าห้ามิลลิลิตรนะคะอ่าแบ่งอันนี้เป็นเจ็ดหลอด เดี๋ยวเอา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 หลอดหยดนิดนึงค่ะหลอดหยดหลอดหยด เราต้องใช้กระบอกตวงอันเล็ก กระบอกตวงอันเล็ก นี่นี่นอนี่นี่นี่กระบอกตวงอันนี้อ่าอันไหน อ่าเราแบ่งนะคะเมื่อกี้สาหร่ายที่เตรียม แบ่งหลอดละห้ามิลลิลิตร อ่าเทลงไปทั้งหมด นะ หกหลอดก่อนก็ได้นะคะ แบ่ง อืม อันนี้ สาม สี่ อืมห้า เขาให้แบ่งเจ็ดใช่ไหมก็คือไอ้ตัวสุดท้ายนะเขาให้เอาไว้เทียบ เอาไว้เทียบสีเพราะฉะนั้น อาจารย์เอามีแค่หกแล้วตัวสุดท้ายก็คืออยู่ในบีกเกอร์เอาไว้เทียบสีนะ อ่ะหลอดที่หนึ่งก็ใส่ตะแกรงวางหลอดทดลองหลอดที่หนึ่งอาจารย์จะนับจากทางนี้ซ้ายสุด ให้เติม ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ เอฟ อี เอ็น โอ สาม ห้าหยดนะคะ อ่าตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์เฟอริกไนเตรตห้าหยดอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ดูดิสีมันเป็นยังไงคะมันเข้มขึ้นไหม เห็นไหม มันจะเข้มขึ้นกว่าเดิมอ่ะหลอดที่สองเติม ศูนย์จุดหนึ่ง โพแทสเซียม ไทโอไซยาเนตห้าหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหยดอ่า นี่เขย่า อ่าแล้วเดี๋ยวลองดูแล้วเราบันทึกผลเองนะหลอดที่สามเติมหกโมลาร์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ สามหยด หนึ่ง สอง สาม โหเป็นไงคะ อ่าต่อไป หลอดที่สี่เติม ศูนย์จุดหนึ่ง เมอร์คิวริกคลอไรด์สามหยด หนึ่ง สอง สาม อืม นะเขย่าด้วยนะเห็นปะกลายเป็นสีอะไรเลยไม่มีสีเลย ต่อไปหลอดที่ห้าเติม ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย ออกซาลิกนี่สามหยด หนึ่ง สอง สาม อ่าบันทึกสีนะ หลอดที่หก เติมน้ำ เติมน้ำอ่าห้าหกหยด อ่าประมาณนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องปริมาตรมักนะคะแค่ดูประมาณดูสี นะส่วนหลอดที่เจ็ดก็คือตัวนี้สารละลายเดิมเปรียบที่เรายังไม่ได้เติมอะไรอ่ะนักศึกษาทุกคนบันทึกผลลงไป นะก็จะเห็นว่ามันจะมี ตารางเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นสีเข้มขึ้นถ้ามันเข้มขึ้นอ่าถ้าถ้าเกิดเข้มขึ้นนิดนึงอาจจะใส่หนึ่งบวกถ้าเข้มขึ้นสองเยอะมากก็จะใส่สองบวกหรือสามบวกใส่มากสุดก็คือสามบวกนะคะถ้ามันจางลงนิดนึงใส่หนึ่งลบถ้าจางลงเยอะเลยหายไปเลยก็สองลบสามลบก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นบันทึกผล นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สอนนะคะบันทึกผลลงไปก่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า เอ่อเวลาเราเติมไอ้นี่คือสมการที่เราทำในวันนี้ถูกไหมคะที่เราที่อาจารย์ใส่เฟอริกไนเตรตกับโพแทสเซียมไทโอไซยาเนตลงไปนะคะจากนั้นก็รบกวนสมดุลของมันโดยเติมไอสารไอออนพวกนี้สีมันก็เปลี่ยนไปมานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องสมดุลเคมีอ่ะเพราะฉะนั้นบันทึกผลลงไปว่าสีเป็นยังไงจากจากที่อาจารย์ที่หยดให้ดูนะคะส่วนไอออนที่มีผลเดี๋ยวอาจารย์นะสอนนะคะในห้องเรียนถัดไปนะคะอ่ะตอนนี้มาดูการทดลองต่อไปนะคะต่อไปข้อตอนคอควายนะคะอ่าแล้วก็ตวงหนึ่งโมลาร์แบเรียม คลอไรด์มาสามมิลลิลิตรนะคะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อ่าหนึ่ง สอง สามมิลลิลิตรนะคะอ่าผสมกับหนึ่งโมลาร์โพแทสเซียมโครเมตสามมิลลิลิตร หนึ่งโมลาร์ เดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะหนึ่งโมลาร์โพแทสเซียมโครเมต อืม ตัวสีเหลืองนี่ อีกเท่าไหร่คะ สามมิลลิลิตรหนึ่งเห็นไหมพอใส่ปุ๊บเกิดอะไรเนี่ย ตะกอนทันทีเลยใช่ไหมคะ สอง อ่าอันนี้เป็นเรื่องสมดุลของ สารละลายอิ่มตัวนะมันจะเกิดตะกอนตัวนี้เกิดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนะ อ่าจากนั้นลองคนดิ อุ้ยเกิดอะไรเลย ตะกอนเลยนะคะ อ่า นะ จากนั้นให้เอาหลอดหยดดูดสารละลาย ที่ใส นะอาจจะลองดูใหม่สิ นี่มันจะ ถ้าตั้งทิ้งไว้ตะกอนมันจะนอนก้นนะ อืม อ่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะ นอนก้นเยอะหรือเปล่านะคะ อืม อ่าจากนั้นเราลองดูสิส่วนที่ใส ซึ่งน้อยมากเลยตอนนี้ จริงๆเดี๋ยวเราจะต้องเอาไป ปั่นเหวี่ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อาจารย์เอาเอาตะกอนเนี่ยมาปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยงตกตะกอนตัวนี้นะอ่าตอนนี้อาจารย์ใส่สารเข้าไปในหลอดแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแยกให้มัน เอ่อออกมาได้ด้วยหลอดทดลองทั่วไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าพอปั่นเหวี่ยงแล้วมันจะเป็นยังไงออกมานะคะ อาจารย์ออกมาจากเครื่องปั่นเหวี่ยงแล้วจะเห็นว่ามันแยกชั้นชัดเจนระหว่างตะกอนกับสารละลายใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์ดูดเอาส่วนที่ใสออกมานะคะ ส่วนที่ใส ดูดมาใส่หลอดทดลองอีกอันนึง จากนั้นเราก็จะหยด นะคะ ตัวแบเรียมคลอไรด์ลงไปอีกสิบหยดในตัวที่สารละลายใส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะอ่ะเราลองดูซิมันเป็นยังไง มันก็ยังใสเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ อ่า อ่าจากนั้นเอาตะกอนทั้งหมด เมื่อกี้ตะกอนใช่ไหม เมื่อกี้สมมติว่าดูส่วนใสทั้งหมดออกให้หมดนะ เหลือแต่ตะกอน อืม สมมติว่าอันนี้ อ่า เอาตะกอนไปเติมของ เอช ซี แอล สี่ถึงห้า หยด ไปอยู่ในตู้ดูดควันนะคะตามมาในตู้ดูดควัน อ้าวทำไม อ่ะ อันนี้มันจะเป็นกรดเข้มข้นนะต้องระวังด้วย เห็นไหมพอเราใส่อาจารย์ใส่กรดไปปุ๊บ ตะกอนเริ่มละลายแล้วเห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม ตะกอนจะละลายกลับมาเห็นไหมบางส่วนจะละลายออกมาแล้วจริงๆถ้าเราใส่หมดมันก็จะละลายละลายออกมาหมดนะคะ มันจะค่อยๆละลายออกมา อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ที่โต๊ะนะคะ อ่าตอนนี้เราก็บันทึกเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าถ้าเราเติมกรดเนี่ยบางทีมันก็จะ มีการละลายของตะกอนนะ แต่เผอิญไอ้ตะกอนนี่มันแน่นมากนะคะจริงๆตะกอนมันจะละลายที่เป็นเห็นเป็นสีส้มเนี่ย นะมันจะละลายกลับมาเป็นรูปเดิมนะคะอ่าแล้วก็บันทึกไปว่าตะกอนมันละลายนะคะ เกิดเป็นโครเมต อ่า อ่าโอเค ส่วนแบเรียมคลอไรด์นี่คือเราก็จะได้สารละลายใส เหมือนเดิม นะโอเค นะอ่ะบันทึกผลลงไปในตอนข้อข้อตอนข้อคอควายนะคะอ่ะก็เสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตอนที่สองนะคะอ่ะตอนที่สองนี่ก็คือดูการเปลี่ยนโดยภาวะสมดุลนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ตวงโคบอลต์ ไนเตรตมา หนึ่งมิลลิลิตร ใส่หลอดทดลองนะ อ่ะเดี๋ยวนะ จารย์เอาอันนี้หนึ่งอัน อันนี้โคบอลต์ไนเตรต เติมไปเท่าไหร่คะ หนึ่งมิลลิลิตร อืมจากนั้น ใส่ของซัลฟูริกลงไปทีละหยดพร้อมทำเขย่า นะจนได้สารละลายเปลี่ยนสีอ่ะไปที่ของซัลฟูริกไปที่ตู้ดูดควันเหมือนเดิมค่ะเดินตามมาเลยค่ะ เห็นไหมหยดไปหนึ่งปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีละ เป็นสีอะไรคะ เมื่อกี้เป็นสีชมพูใช่ไหม อืม เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะเนี่ย เติมที่เปลี่ยนสีไหม อ่าก็จะได้เป็นอย่างนี้สีม่วงม่วง อ่าโอเคค่ะเดินดูบันทึกที่แลบ จากนั้นอันนี้เราจะดูผลของอุณหภูมิใช่ไหม อ่า ค่อยๆเติมน้ำทีละหยดพร้อมทำเขย่าจนสารละลายเปลี่ยนสีแล้วนำไปต้มในอ่างน้ำร้อนนะคะ อ่าใส่น้ำไปทีละหยด หลอดหยดอาจารย์อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อุปกรณ์อยู่เมื่อกี้หลอดหยด อ่าโอเคมาใส่น้ำทีละหยด เดี๋ยวอาจารย์ขอใส่น้ำก่อน อืม ใส่น้ำทีละหยด ตอนแรกเป็นสีชมพูเห็นไหม ใส่น้ำเป็นไงคะเปลี่ยนไหม ดูนี่ เติมน้ำแล้วสีเป็นยังไงลองสังเกตสิชมพูมันก็ทำไม จางลงไหมเป็นสีชมพูใช่ไหมคะเมื่อกี้พอเราตอนเราเติมไอ้เนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนน้ำเงินนะออกน้ำเงินใช่ไหมชมพูน้ำเงินน้ำเงินน่ะนี่เป็นสีชมพูอ่อนแล้วนะคะจากนั้นเราจะดูผลอุณหภูมิอ่ะเราเอานี้ไปแช่ในอ่างน้ำร้อน น้ำร้อนนี่จันต้มไว้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันเป็นยังไง เปลี่ยนสีไหม เดี๋ยวดูนะครับ มันจะเข้มขึ้นนะคะ เข้มขึ้นไหม ชมพูมันจะเอ่อ จริงมันน่าจะเข้มเข้มเข้มหน่อยอะนะคะออก ชมพูดำๆน้ำเงินเห็นไหมอืม อ่ะสมมติอาจารย์ย้ายมาเปลี่ยนในในตัวน้ำเย็นอันนี้เป็นน้ำเย็นนะ อืม ชมพูมันก็จะอ่อนลง อ่อนไหมดูดิ เดี๋ยวลองดูเป็นน้ำร้อนใหม่ ทำไมน้ำร้อนจริงๆสีมันน่าจะเปลี่ยนเข้มมากกว่านี้นะ รอดูแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งรอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าโอเคเราก็บันทึกได้อันนี้นะว่าคือสีชมพูมันจะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาเราจุ่มใน ในน้ำร้อนนะอันนี้น้ำร้อน ในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อ่าโอเคค่ะงั้นก็ทุกคนก็บันทึกผลลงไป นะในการทดลองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์สอนนะคะในคลาสอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นผลการทดลองก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะก็แลบวันนี้ก็เสร็จแล้วเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะ